โอ้มื้อนี้ได้หยังกินน้อ
ผัดกบแล้วน้องมานี่
โอ้เป็นแซ่บตัว
ว้ายอยู่ว่าแซ่บอีหลี
แบบสุดเด็ดเลย
แม่นมาครับพี่น้องมื้อนี้สิมาผัดกบสูตรแซ่บๆอันนี้กบเฮาสิมา เอามาทอดก่อน หมักใส่เกลือแล้วมาทอดแล้วก็ใบบักหูดพร้อมนี่ครับผม สูตรนี้สิเป็นสูตรทอดก่อนพี่น้อง แล้วก็เอาใส่ลงไปเลย
โอ้โหแซ่บกันบ่
โอ้ลืมว่าเป็นหยัง <laughs> นี่
สุดได้น้อนี่น้อ
<laughs> ยังว่าสูตรลืมตัวนี้ เอาแล้วก็คนให้มันเข้ากัน บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ากบเฮามันผ่านการทอดมาแล้ว แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยนะครับ อืม ต้องไอดิพี่น้อง นี่เห็นบ่ คลุกเข้าคนให้มันเข้ากัน อืมอันนี้จะกบไปหามาเองนะครับพี่น้อง แต่ว่ากับบริท้ายคลิปให้พี่น้องในเบิ้งครับผมเนี่ยสูตรเด็ด โอ้ยจวดจัดขนาดเอ้าเครื่องปรุงเขา ขั้นตอนแรกก็ใส่ ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเขาเจ้าว่า อืม เพิ่มเกียร์ลงไปจักหน่อย ตามด้วยซอสหอย ครับผม อ่ะ แล้วก็ รสดีลงไปเลยนะครับ พี่น้อง เอารสดีมัน มันเอาไว้โดนมันที่มีมันที่แข็งนะครับพี่น้อง
เออ อะไร
พอแล้ว <laughs> อ๋อถ่ายรูปคนนั่นไงเออแล้วก็ซอสฝาเขียว เออ นี่ตัวอืมซอสฝาเขียว ใส่ลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวเอามาเลยบัดนี้มา หนากระทะเลยบัดนี้ซีอิ๊วขาว นี่ แล้วก็น้ำตาลจักหน่อยพี่น้องน้ำตาลจะใส่หลายเด้อผัดเด้อ นี่ใส่ หน่อยเดียวพอแล้วก็คน คลุกเข้าให้มันเข้ากัน ครับผม อืมมันพี่น้องมันมีความหอมขึ้นมาแล้วเด้ เห็นปะ ครับผม หอมกลิ่นเครื่องกลิ่นกบขึ้นมาแล้ว สูตรนี้รับรองว่าแซ่บนัวคักนะครับลองเอาไปเฮ็ด กินได้นะครับพี่น้องนี่ครับผม สุดท้ายเฮากับเป็น น้ำล้างครก เอาเบิ้งให้พี่น้องได้เบิ้งเนี่ยใส่ นี่น้ำล้างครก อืมครับผม โคกนี่ตู้บาเขาตำเครื่องตำอย่างเดียวเขาจะเฝ้าไปล้างเลยครับพี่น้องเขาเอาน้ำเทใส่ นี่ครับน้ำล้างโคกเขา แล้วก็ คนคลุกเข้าให้มันเข้ากันจักหน่อยนะครับ นี่เบิ่ง แล้วก็คนเครื่องในที่ว่าเขาใส่แล้วให้มันเข้ากันนะครับ นี่น้ำเขามันเดือดแล้ว หอมปุ่นจากเตาเลย แซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้อง
คนไว้ข้างล่างครับยังไง
อืมเครื่องในไปข้างล่างก่อนเนาะ เอา ไปเจ้าจงไปอยู่ข้างล่างเดี๋ยวนี้ เนี่ย ข้างล่างพี่น้อง ข้างล่างเอาพกไปข้างล่าง ครับ บอก หู
น้ำมันแห้งแล้ว
แม่น พอดีเลยครับบัดนี้เขาก็เอาผักใส่ลงไปเลย นี่ โอ้โห อันนี้จะเป็นกบธรรมชาตินะครับพี่น้อง นี่ครับ คนให้มันเข้ากัน ก็เจาะ อืม มื้อนี้เมนูอาหารครึ่งบกครึ่งน้ำ เพราะว่ากบมันสิอยู่ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับพี่น้อง คนไหนมันมีกลิ่นหอมจักหน่อยใบกะเพรามัน เข้าเข้ากับกบ เข้ามันเข้ากันจักหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วมันก็สิน่าทานน่ากินมากเลยนะครับพี่น้อง อืม พร้อมเสิร์ฟครับผม ห่อนท้องบาบาบมาครับพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูผัดกบ ผัดข้าวเหนียว ห่อนเลยคุณนะ หืมเบิ่งเบิ่ง อันนี้เขาสิเอามาทอดก่อนนะครับผมเบิ่ง ตอนจัมโบ้เลยพี่น้อง หืม ตอนนี้ จำนำมันพร้อมใส่น้ำมาจ่อยยังไง หืม เมนูนี้ แซ่บนัวครับหนุ่มน้อยสารคามกะ พาพี่น้อง ติด ผัดเป็ดกบเพื่อวิธีการปรุงให้พี่น้องในเบื้องนอกพี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดน้ำได้ รับรองว่า แซ่บนัวคักอีหลีพี่น้อง